รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ศูนย์การศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยกลุ่มเป้าหมายพิเศษ มีหน้าที่จัดส่งเสริมและสนับสนุนจัดการศึกษาให้กับผู้ด้อยโอกาส ได้แก่ เด็กเร่ร่อน ผู้พิการ ผู้สูงอายุ บุคคลไม่มีหลักฐานทางทะเบียนราษฎร์หรือไม่มีสัญชาติไทย ชาวเรมอแกน เด็กในสถานพินิจ เด็กตกหล่น และคนไทยในต่างประเทศ ซึ่งมีทั้งหมด ยี่สิบเอ็ด ประเทศ ห้าสิบ ศูนย์การเรียน กระจายอยู่ในทุกทวีปทั่วโลก ซึ่งในการดำเนินงานของสกพ.ได้นำนโยบายสู่การปฏิบัติตามยุทธศาสตร์ ลดความเหลื่อมล้ำ สร้างโอกาส และยกระดับคุณภาพการศึกษา ให้ผู้ด้อยโอกาสได้รับการศึกษาอย่างเท่าเทียมกัน
ชาวมอแกนหรืออูรักลาเวยเป็นชาวเลกลุ่มชาติพันธุ์ที่อาศัยและทำมาหากินในบริเวณภาคใต้ฝั่งอันดามันของประเทศไทย เป็นอีกกลุ่มเป้าหมายหนึ่งของสำนักงานส่งเสริมการศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยหรือกศน.โดยศูนย์ส่งเสริมการศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยกลุ่มเป้าหมายพิเศษ ที่จะต้องเข้าไปดูแลจัดการศึกษาและจัดกิจกรรมเพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตให้มีทักษะในการดำรงชีพอย่างเท่าทันต่อการเปลี่ยนแปลงและความเจริญที่ลุกคืบไปหา วันนี้เราข้ามน้ำข้ามทะเลแหวกเกลียวคลื่นมาที่หมู่บ้านมอแกนอุทยานแห่งชาติหมู่เกาะสุรินทร์อำเภอคุระบุรีจังหวัดพังงาเราจะมาดูกันว่าชาวเลที่นี่เขาเรียนรู้กันอย่างไรไปดูพร้อมกันเลยค่ะ
ชนกลุ่มน้อยที่เรียกว่าชาวเลนะคะเขาจะมีวิถีชีวิตในเกาะแก่ง ส่วนใหญ่ก็จะอาศัยอยู่ใน หก จังหวัดใหญ่ๆ ก็จะมีกระบี่ พังงา ระนอง ภูเก็ต สตูล และก็ตรัง ในช่วงหลังเขาก็จะอยู่ค่อนข้างจะติดที่นะคะ ก็จะมีที่หนึ่งที่หมู่เกาะสุรินทร์ที่มีโครงการพระราชดำริของสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เรียกว่าโครงการพัฒนาเด็กและเยาวชนในพื้นที่ทุรกันดาร กศน.ได้สนองพระราชดำริโดยจัดครูนะคะเข้าไปสอนให้กับเด็กและเยาวชนรวมทั้งผู้ใหญ่ในชุมชน ให้เขามีอาชีพมีรายได้เพิ่มขึ้น ทางครูก็ไปพัฒนาในเรื่องของการทำของที่ระลึกสำหรับนักท่องเที่ยวที่ไปเยี่ยมชมนะคะ ก็ทำให้เขามีมีรายได้นะคะ มีอาชีพที่ดำรงชีวิตได้ตามควรแต่อัตภาพ
เนื่องจากพื้นที่อุทยานแห่งชาติหมู่เกาะสุรินทร์นะครับเป็นพื้นที่ท่องเที่ยวติดอันดับของโลกซึ่งมีนักท่องเที่ยวเข้ามามากมายในแต่ละปีซึ่งอาชีพที่เราส่งเสริมให้กับเด็กๆตอนนี้ก็มีอาชีพมัคคุเทศก์น้อยแล้วก็มีการถักสร้อยข้อมือแล้วก็มีการทำผลิตภัณฑ์จากใบเตยครับซึ่งซึ่งเป็นจะขายเป็นที่ระลึกให้แก่นักท่องเที่ยว
ค่ะสำนักงานกศนจังหวัดพังงาได้จัดการศึกษากับกลุ่มเป้าหมายเฉพาะโดยเฉพาะชาวไทยมอแกนซึ่งเป็นผู้ที่อ่านหนังสือไม่ออกเขียนไม่ได้ซึ่งตรงนี้เราได้จัดกิจกรรมพัฒนาคุณภาพผู้เรียนก็จะมีกิจกรรมในเรื่องของวิชาภาษาไทยซึ่งเราก็ได้มุ่งเน้นให้นักศึกษาได้รู้จักอ่านภาษาไทยได้เขียนได้ซึ่งเราก็ได้ฝึกฝนจนนำนักศึกษาเข้าแข่งขันระดับประเทศส่วนเรื่องของชุมชนเราได้จัดการศึกษาในเรื่องของการศึกษาต่อเนื่องให้ชุมชนได้มีส่วนร่วมเราได้สอนให้เขารู้ในเรื่องของการอยู่ร่วมกันการดูแลรักษาสิ่งแวดล้อมเราได้ส่งเสริมให้พี่น้องประชาชนชาวไทยมอแกนได้รู้จักในเรื่องของการเลี้ยงสัตว์โดยเฉพาะเลี้ยงไก่ไข่ปลูกผักไว้กินเองในช่วงที่เกิดมรสุมไม่สามารถที่จะออกไปสู่พื้นที่ปกติได้นะคะตรงนี้
สำหรับกระบวนการจัดการศึกษาให้กับชาวไทยมอร์แกนของกศน.อำเภอคุระบุรีก็คือการจัดการศึกษาโดยการเสริมสร้างความรู้ให้ผู้เรียนสามารถที่จะเรียนรู้ปรับตัวและโดยไม่ทิ้งถิ่นฐานโดยไม่ทิ้งวัฒนธรรมและก็สภาพความเป็นอยู่เดิมของของตนเองปรับตัวและสามารถดำรงอยู่ได้อย่างยั่งยืนครับ
และวันนี้เราก็ได้มาเห็นภารกิจสำคัญอีกภารกิจของสำนักงานกศนในการดูแลจัดการศึกษาให้แก่ประชาชนผู้ด้อยโอกาสถึงแม้ว่าเขาจะเป็นชนกลุ่มน้อยก็ตามแต่ก็ไม่ถูกทอดทิ้งสำหรับวันนี้หมดเวลาของเราแล้วค่ะแล้วพบกันสัปดาห์หน้าสวัสดีค่ะ เอ